ศาสตราจารย์ ดร.นายแพทย์สิริฤกษ์ ทรงศิวิไล ปลัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม เป็นประธานเปิดงานแถลงข่าวความสำเร็จโครงการกองทุนความร่วมมือลุ่มน้ำโขง สาธารณรัฐเกาหลี เพื่อการยกระดับอุตสาหกรรมมันสำปะหลัง ตลอดห่วงโซ่อุปทานในประเทศลุ่มน้ำโขง ณ โรงแรมพูลแมนแบงค็อกคิงพาวเวอร์ โดยโครงการดังกล่าวได้รับการสนับสนุนจากกองทุนความร่วมมือลุ่มน้ำโขง สาธารณรัฐเกาหลี ตั้งแต่ในปี พ.ศ. 2562 ในการพัฒนาศักยภาพกำลังคนที่อยู่ในภาคเกษตรกรรมและอุตสาหกรรม ในด้านการบริหารจัดการเทคโนโลยีการปลูกและขยายพันธุ์ เพื่อยกระดับประสิทธิภาพในกระบวนการเพิ่มผลผลิตมันสำปะหลัง รวมถึงการนำของเสียที่เหลือจากกระบวนการผลิตไปใช้เป็นพลังงานทดแทนอย่างคุ้มค่า